มาเบิ้งฝรั่งผมอีกครับรอบนี้ เบิ้งที่แก่เบิ้งครับพี่น้อง เบิ้ง ปาดหน่วยไหมงามครับ นี่แหละครับพิจิตรสาม เบิ้งเบิ้งความดกของมันครับพี่น้อง เบิ้งความดกครับ ต้นน้อยๆได้ครับนี่ นี่ผมต้องเลือกไว้ได้ครับนี่หน่วยนี้ต้องเอาออกครับ กิ่งนี่เอาไว้สามหน่วยสองหน่วย ชุดนี้นะเสียเอาออกครับทีนี้ เอามาเด็ดยอดครับหลังจากเป็นหน่วยแล้วเด็ดยอดเลยครับนี่ เด็ดยอดเลยครับเพื่อที่ให้เขาแตกอีกครับ เดี๋ยวก็ที่ออกยอดมาอีกออกดอกมาอีก อยากให้ฝรั่งดกเฮ็ดจังซี่เด้อครับเด้อ พี่น้องบางคนอาจสิบ่ฮู้เด้แต่ว่าบางคนฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับบอกต่อๆกัน ก็เป็นความรู้ครับอ่ะ เบิ่งครับเบิ่ง อย่างงามเลยครับผิวก็งามครับ โอ้เป็นตาหวานครับ เดี๋ยวเดี๋ยวห่อลูกนี่ก่อน บ่ได้เอาถุงมาอีกมื้อนี้ค่ำค่ำแล้วครับ มื้อล้นจังสิมาห่อ อืม
นี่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 
โอ้ห่อลูกนี่ก่อน ระวังเลย บ่ได้เอาแนวมาใส่ ห่อไว้ก่อนครับ กันเพลี้ยกันแมลง ปกติแล้วผมสิฉีดน้ำหมักก่อนเด้จังมาห่อ ไล่แมลงก่อนครับ ฉีดสารชีวภาพครับ บ่ให้เพลี้ยให้หยังมัน เข้าไปข้างในครับ มัดแน่นๆแล้วพี่น้อง กันเพลี้ยครับ อ่ะ เบื้องขาวลากเต็มเลยจะถ้าถ้าถ้าห่อถ้าห่อถ้าห่อเบิดเนี่ยแล้วเนี่ย สิมีแต่ขาวลากเลยเต็มเลย